สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งกับผมเนี่ย ผลตรวจโควิด สิบเก้า ออกมาปรากฏว่าเป็นบวก ก็จะเริ่มเข้า state quarantine แล้วก็เริ่มบำบัดฟื้นฟูตัวเองในทันที แล้วเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน I will make America great again มาแบบนี้เลยฮะ แม้ว่าจะติดโควิดแล้วแต่ก็ยังไม่ยังไม่แสดงท่าทีต่อว่าตกลงสุดท้ายจะยังไง คุณเห็นไหมครับว่าในวันที่มีดีเบต ระหว่างโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์ก็จะไม่มีการจับไม้จับมือกันเพราะว่าเดี๋ยวจะติดโควิดยินดีกับโจไบเดนด้วยนะฮะแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าวันนั้นเนี่ยนี่ใกล้พอหรือยังเพราะว่าพูดตลอด พูดตลอดพูดตลอด
หมาดูมันดิมันมันจิโก้ดูมันนี่จริงจริงด้วย
แล้วไอ้การดีเบตครั้งที่สองนี่จะเกิดยังไงเนี่ยจะต้องล็อกทรัมป์อยู่ในตู้พลาสติกหรือเปล่า
มันออกมาเนี่ยจริงๆด้วยดูมันดิ มันออกมามันซ่า
เออมันจะออกให้ได้
แล้วให้เขาพูดไมค์ออกมาเนื่องจากทุกคน
ไอตัวเนี้ยตัวผู้ ท่าทางจะจิโก้
คงไม่มีใครอยากจะติดโควิดจากทรัมป์และทรัมป์ก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าทำงานต่อ
มันจะเอาให้ได้เลยเห็นมันสองสามรอบแล้ว
อืมฉลาด
ด้วยแล้วใครจะไปทำงานใกล้ชิดจะต้องยื่นอะไรยังไง เอ๊ะ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดครับ
มัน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 ถ้าเราเดินออกไปมันจะไม่กล้า
บางคนผู้เชี่ยวชาญ บางคนเขาบอกแบบ
ถึงว่าขัง
แต่นี่เราเราเรามา
นี้ด้วยนะ
นะ
อยู่ในกรงว่ามา
การที่ทรัมป์จะทำอะไรบางอย่างใน
ไอตัวเนี้ย
นี่ไง
ช่วงนี้เนี่ย
ฉลาด
อิสระ
มันไม่มีทางที่จะ